ครับ มาขอขอบคุณนี่ครับ คุณศรครับ จังหวัดสงขลาครับ ของฝากภาคใต้ครับ เพิ่นว่าเพิ่นส่งสะตอมาให้ครับ แต่ว่าสิบ่งามปานใดเพิ่นว่ามันเบิดฤดูพอดีครับ มันเบิดช่วงมันแล้ว แล้วก็ขอบคุณหลายๆครับ
เขาบ่ขาย
เพิ่นว่าส่งมาให้น้องเบลอีสานบ้านบ้านพร้อมครับกล่องหนึ่ง เพิ่นว่าสิขึ้นมาเล่นอั่นนำอยู่ครับ เดี๋ยวขึ้นมาทัวร์ว่าซั้น สิหาฮอดลุงเด่นพร้อมว่าซั้น มาเล่นนำผมเดี๋ยวผมให้ชิมฝีมือกับข้าวอีสานสูตรยายตึงให้กินครับ
ผมเป็นคนเฮ็ดเอง
มาเที่ยวนำผมเดี๋ยวจัดอาหารอีสานรสแท้แท้ให้ชิมครับ ฝีมือยายตึงเลย
เยอะมากเลยเห็นงาน เราอยู่แต่
มื้อนี้หาเมนูให้แม่เฮ็ด
นี่เฮ็ดอยู่ในไกลบ้านนี่เฮ็ดเองเนาะ
โอ้ บ่งามเลยนี่ขนาดว่าบ่งามเลยนี่ ครับ งามแล้วครับนี่ นี่แหละสะตอภาคใต้นะครับของแท้ ต้นตำรับก็คืออยู่ภาคใต้นะครับ แต่สงขลาพวกอั่น บ่มีการระเบิดกันดู๋ครับ ให้อยู่ดีมีแรงเด้อครับส่งมาให้ สงขลาเขาเจ้ายังวางระเบิดวางเพลิงกันอยู่ เห็นในข่าว ครับ ขอบคุณหลายหลายครับ เดี๋ยวชิมเบิ่งจักหน่อยครับ นี่ครับ โอ้ สดใหม่ใหม่เลยแม่ ป่นป่นแม่ เดี๋ยวสิป่นกับตำอิหยังจักอย่างนี่ล่ะครับ
เป็นปลาทู
สดสดเลยเดะนี่ ให้แนะนำเลยครับ สะตอเฮ็ดอีเมนูหยังแซ่บ
อยากไปเที่ยว
เห็นแต่เขาเจ้า เห็นแต่เขาเจ้าผัดใส่กุ้ง
เสียทุกอย่างแล้วเพิ่นยังต้องกิน
แต่บ้านเรานี่เอามากินกับอั่น ป่นกับตำบักหุ่งนี่ก็แซ่บแล้วครับ เดี๋ยวชิมให้เบิ่งสดสด อื้อ หอมหืนหืน กับป่นกบเด้อ ตำบักหุ่งมื้อนี้ มื้อนี้แม่สิ ครับ อยากป่นเพิ่นก็เลยสิเอาปูมาป่นครับ แล้วปลานี่เป็นปลาทูนะครับ มาเบิ่งเมนูคืนนี้ครับ ขอบคุณเด้อครับ คุณศร เพิ่นว่าอยู่เลาะหาดใหญ่ล่ะ
ที่จังหวัดไหน
จังหวัดสงขลา
อ๋อภาคใต้
อำเภอ อำเภอนางทีบ่ นาทีบ่ นาทวี ภาคใต้เลยล่ะแม่ โอ้ เดี๋ยวสิแบ่งให้ทีมงานจักมัดอยู่ครับ ปันกันกิน
ภาคใต้
แซ่บแซ่บ ขอบคุณครับสำหรับน้ำใจงามงาม โอ้ย หอมหืนหืน แซ่บมากครับ